ไอ้ปุ่มนี้สีแดงปุ่มนี้สีเขียวได้ปะ
สามารถทำได้เลยนะครับ แยกเป็นอิสระทุกปุ่มผ่าน Series Engine
ตรง ไหนกดปุ่ม love ได้
คน
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับบิวค่ะ
อยู่กับรถครับ
รถอะไร
รถลุงครับสวัสดีนะครับ สวัสดีน้องบิวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คนสวยนะฮะ
โอ้ วันนี้อยู่กับพี่รถคือมาพร้อมกับสีสันเนอะ
สีสันอะไรสีดำคล้ำเครียดอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช้ไฟเยอะมาก
โอ้โหนี่ไฟตรงนี้ก็ประมาณ15ดวงแล้วนะฮะถ้ามากกว่านี้ก็ไหม้ไปแล้วนะฮะ
ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้คือจะต้องแบบครีมกันแดดเข้าแล้วนะ
ผมทาไม่ได้ต้องบีบกินเข้าไปเลย
นั้นเลยฉีดดีกว่า
ให้มันซึมฉีดเลย
เดี๋ยวนี้เนี่ยคือทั้ง gaming gear เนี่ยก็มีเยอะเข้ามามากมายมากๆเพราะเดี๋ยวนี้เกมเมอร์เกิดกันมาเยอะมากเลยพี่รถพูดถึง
ครับ ใช่ ถูกต้อง
Notebook gaming เวลาพี่รถเลือกพี่รถเลือกยังไง
หนึ่งเลยก็คือประสิทธิภาพความแรงก่อนมาเป็นอันดับแรกเลยว่าฮาร์ดแวร์ข้างในมันแบบส่งเสริมทำให้เราเล่นเกมได้สนุกสนานแบบลื่นไหลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
มันแบบเหมือนรถสิบล้อวู้
10 ล้อเหรอ
เลย แบบหนักแน่นแหละแต่ไว
อ๋อ โอเค10 ล้อแบบเหยียบมิดแบบเครื่องแลมโบ
อะไรวะ เหยียบเม็ดอะไรเงี้ยนะก็ต้องเลือกประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ก่อนอันดับแรกแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องเลือกที่มีคำว่า MSI ครับนี่
นี่ พูดถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับ Notebook Gaming ที่ต้องบอกว่าเทพมากๆรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย
ใช่ ใช่ครับผมนี่เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวภายในต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่ารีวิวนี้เป็นรีวิวแรกๆเลยที่เราจะมาพูดถึงสเปคของมันเผื่อใครหลายๆคนจะตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะ
กำลังมองหาอะไรที่เป็นแบบเฮ้ยความแรงเทียบเท่ากับ PC Gaming นี่เลยต้อ่งเป็น
ใช
Notebook Gaming Number One ต้องเป็น MSI ครับ
รุ่นนี้เลยค่ะ GP76 Leopard นั่นเอง
นี่สำเนียงดีนะเนี่ย
ตายแล้วฮัลโหล
ไปเรียนอังกฤษมาได้เลยโอ้โห
เรียนอยู่อเมริกาค่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อเมริกาบางนา
ผมเรียนอยู่ออกนะอ
เอาอะไรคะ
อกเล็ตอยู่แถวบ้านครับผม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปครุ่นนี้กันแบบเอารูปลักษณ์ก่อนแล้วกัน
รูปลักษณ์เนี่ยจะออกในรูปแบบนี้มีเว้ามีโค้งนิดนึง
อันนี้คือโน้ตบุ๊ก
ผู้หญิงแหละ <laughs> ไม่ใช่โน้ตบุ๊กนี่จะออกแบบดีไซน์แบบดุดันนะฮะเหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์
ค่ะ ชอบดุดัน
ชอบดุดันกระเฮี้ยนกระหือรือ
โน้ตบุ๊กแหละ
<laughs> ไม่ใช่ถูกต้องนะฮะออกทรงแบบสไตล์แนวรถสปอร์ตเป็นรถสปอร์ต่นะครับมีความดำแบบเข้มขึง
ใช คือใช้แล้วมันจะต้องรู้สึกถึงความแบบว่าชัยชนะ
ถูกต้องดูแล้วมันแบบเหมาะกับชาวเกมเมอร์ที่มีรูปแบบในการเล่นเกมแบบรุนแรงรวดเร็ว
ถูกต้อง
ว่องไวอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมาเป็นสีพาสเทลมันก็กระไรอยู่
อะไรอย่างงี้ มันจะคิ้วไป
มันดูน่ารักไป
มันต้องดุแบบนี้เลยนะคะ
ใช่นะฮะก็เลยมาในรูปแบบนี้แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามี inspiration มาจากรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์
อ้าวจริงเหรอคะ
ใช่ครับใช่แฟน MSI จะติดตามเรื่องของการดีไซน์ตั้งแต่ในปี 2018 2019 เนี่ย ทาง MSI จะใช้
ค่ะ
Inspiration ของ Supercar เป็นตัวบ่งบอกถึงการดีไซน์เลย
เหมือนแบบว่าอ๋อ เหมือนแบบดีไซน์คือส่วนไหนจะได้
นะฮะ
inspiration มาจากพวกรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆใช่ไหมคะปกติโน้ตบุ๊กเราก็จะเห็นแบบมนๆ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่อันนี้คือมีความเหลี่ยมแบบ
เป็นเหลี่ยมนิดนึง
ตัดเติดเลยนู่นนี่นั่น
ใช่นะครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมสวยงาม
นี่ หน้าจอของเขานี่คือเห็นบอกว่ามาพร้อมกับหน้าจอที่ขนาด 17 นิ้วเลย
ครับผมเป็น 17.3 นิ้วนะฮะวัดแบบนี้เนาะวัดจากแนวทะแยงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ
นี่วัดแบบแนวทะแยงแบบนี้
IPS level นะครับ ก็คือให้สีสันที่ครบถ้วนสวยงาม ใกล้เคียง 100% sRGB นะครับเพราะนั้นหมายถึงว่าคุณสามารถที่จะเล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ดี
ใช่แล้วคือดีกว่าหน้าจอ TN แน่นอน
ถูกต้องครับ เพราะ TN Panel ให้ความสีสันที่แบบวูบวาบเฉยๆแต่ได้เป็นใช่
ใช่แต่ว่าเวลามุมในลักษณะคือมุมด้านข้างสี ถ้าเป็นหน้าจอ TN มันจะเพี้ยน แต่ตัวนี้คือไม่เพี้ยนเลย
สามารถที่จะใช้ทำงานพวก Photoshop พวกอะไรก็ได้ ตัดต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ
อ๋ อ ก็คือได้แบบเหมือนครบจบในแบบโน้ตบุ๊กตัวเดียวเลยนะ
ถูกต้อง นะครับเพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าเอ้ยช่วยเลือกที่เป็นแบบเล่นเกมทำงานได้ด้วยในเครื่องเดียวตัวนี้จบเลย
แบบนี้เลยแล้ววัสดุของเขาอะค่ะ ถ้าเกิดที่เราเห็นอย่างนี้คือเราจะรู้สึกว่าเหมือนมันพรีเมียม แล้วก็
ใช่ครับ
คือต้องบอกก่อนนะ คือ Notebook Gaming เนี่ยคือจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ทนแรงกระแทก ทนแรงทนทานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ส่วนใหญ่แล้วรูปแบบการดีไซน์ของ MSI ที่ผ่านมาจะมีการ Certificate โดย Military Grade ก็คือเกรดแบบว่าการสะเทือนแบบพวกทหารใช้เลย แบบว่าการกระแทกโอ๊กฟาดพังฮะอย่างนั้นพังแน่ฮะ
อ๋อแบบฟาดลงงี้ อ๋อเหรอ
เบาๆแบบกระแทกเหลี่ยมมุมขบมุมฉบไปชนนู่นนั่นนี่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อ
แล้วก็ปุ่มกดมีการป้องกันการกระแทกอย่างต่อเนื่อง หรือว่าการกดอย่างต่อเนื่องใช่ใช่
อ๋อเวลาเราเล่นเกมคือแบบหัวลงหัวร้อนอะไรอย่างงี้
ถูกต้องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมที่เป็น military grade ด้วยนะครับ
โอ้โห ก็แสดงว่าเกรดดีกว่าอลูมิเนียมทั่วไป
ทั่วไปใช่ครับ โดยปกติแล้วเกรดที่จะใช้ในการขึ้นรูปพวกนี้จะใช้เกรดเรียกว่าอลูมิเนียมเกรด 5,000 หมายเลข 5,000 ขึ้นไปหมายถึงว่าจะให้ฟอร์มที่ดีปั๊มนูนทำรูปขึ้นโครงทำได้สวย
ก็ทำได้สวยกว่า
ใช่ทำได้ดีกว่า
แล้วก็เนี้ยบกว่าด้วยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องคีย์บอร์ดกันดีกว่า
ใช่ครับ
เมื่อกี้พูดถึงคีย์บอร์ดทิ้งไปบอกว่าทนต่อการกด
ใช่ ถูกต้องใช่
แต่คีย์บอร์ดเนี้ยคือความพิเศษของเขาอยู่ตรงไหนคะ
ความพิเศษของคีย์บอร์ดนี้มาจากคีย์บอร์ด Steel Series นั่นเองนะครับSteel Series แล้วที่มันพิเศษก็คือเป็น Per Key RGB ครับ สามารถตกแต่งสีสัน
แสดงว่า custom ได้ถ้าบิวอยากให้ปุ่มนี้สีแดงปุ่มนี้สีเขียวได้ปะ
ถูกต้อง สามารถทำได้เลยนะครับ แยกเป็นอิสระทุกปุ่มผ่าน Steel Series Engine
ตรง ไหนกดปุ่ม love ได้
คุณ
เอ๊ะ
ไปไม่เป็นเลยนะมุกนี้ใช้ได้ใช้ได้ฮะ
ก็คือสามารถ custom ได้ทุกปุ่มเลยอยากได้ปุ่มไหนคือ
ครับผม
custom ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยากรู้ว่าปุ่มไหนใกล้ๆก็ไหนเห็นไหม ใกล้ I ก็คือ U เป็นไง
จะใกล้อยู่ก็คือ Y
อะไร
Y you ไม่ love me สักที
อาจจะจีบกันซะแล้วนะฮะ
เป็น ถ้าในกรณีคือหลายๆคนเล่นเกมเกมเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นเกมแบบ8ชั่วโมงขึ้นไปตัวเนี้ยมันระบายความร้อนได้ระดับไหน
ระดับที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของทาง MSI เลยนะครับเมื่อความร้อนแตะถึงขั้นสูงสุดแล้วเนี่ยมีระบบหนึ่งที่ชื่อว่า
อืม ค่ะ
Cooler Boost 5 นะครับทำงานโดยอัตโนมัติทันทีเพื่อไล่ความร้อนออกแบบรวดเร็วว่องไว
อืม
แล้วก็ทำงานตลอดเวลาด้วยทำให้คุณแบบเวลาเล่นเกมคุณไม่ต้องห่วงว่าเกมมันจะมีความร้อนสะสม แล้วทำให้เกมหยุดสะดุดหรือว่า frame rate ตกตัวนี้มันก็จะช่วยระบายความร้อนให้คุณได้
ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นยาวๆนี่ได้ประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
สบายเลย ประมาณ 4 วันครึ่งก็ได้ครับ
4 วันครึ่ง
ครับผมเล่นได้เลย
สบายมากเลยนะทุกคน
ต้องกินข้าวเยอะๆนะ
โน้ตบุ๊กแบตยังไม่หมดเลยนะแต่คนแบตหมดแล้ว
นะครับ ใช่ครับ ก็เสียบแบบอะแดปเตอร์เล่นไปด้วยนะฮะ
<laughs> เออ
แล้วก็คีย์บอร์ดนอกเหนือจากความเป็น C Series แล้วนะ มันยังมากับ feel ของแบบ Mechanical มันจะมีความห่างระหว่างปุ่ม พอสมควรเพื่อให้มีช่องว่างในการวางนิ้วและกดเล่นเหมือนแบบเวลาเราเข้าโหมด e-sport ต่างๆ นะฮะ
อืม graphic card ของเขาล่ะคะ
ตัวนี้มาพร้อมกับกราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce RTX Series ใหม่ล่าสุดก็คือ 3060 เป็นซีรีส์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดครับ กับเทคโนโลยี Ampere
มันแตกต่างจากตัวเดิมยังไง
ตัวเดิมจะเป็นทรงที่คล้ายๆแบบนี้ที่ผ่านมาในปี 2019-2020 เนี่ยจะดีไซน์คนละเรื่องกับตรงนี้เลยอันดับแรกละคือเรื่องดีไซน์
อ่า
2 ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทาง NVIDIA พัฒนามาล่าสุดเพื่อให้ GPU กับ CPU ซึ่งตัวนี้ CPU จะเป็น Core i7 10870H นะครับตัวที่มีประสิทธิภาพเกี่ยวกับการเล่นเกมเต็มที่
อืม
มันจะทำงานควบคู่กันแบบประสานสัมพันธ์กันได้ดี
อืม เหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนสนิท
คุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง
friendship เอ
โดยเดิมเนี่ยถ้าเป็นในซีรีส์เดิมๆที่ผ่านมาซีรีส์
อ
20 2060 2070 ที่ผ่านมา เวลา CPU จะเรียก performance จาก GPU เนี่ยมันจะต้องแบบว่าส่งรหัสไปหาใช่ไหมส่งไปหาเพื่อให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ
อ่า
แต่ตัวนี้เนี่ยมันสามารถแบบคุยกันโดยตรงเลย เปิดเลนเต็มที่เลยให้คุยกันแบบรวดเร็วว่องไวอัตราส่วน
เหมือนแบบเหมือนมัน connect มันได้ดีมากยิ่งขึ้น
เร็วมากขึ้นนะครับ
อ่า
คล่องตัวมากขึ้นนะครับนี่ก็คือความแตกต่างที่เห็นชัดเจนนะครับ ระหว่างซีรีส์
ค่ะ
20 กับซีรีส์ 30
โอเคแล้วเห็นบอกว่า port การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยของเจ้าตัวเนี้ยคือไม่เหมือนใครคือยังไง
ไม่เหมือนครับ ตำแหน่งการวางก็จะไม่เหมือนด้วย
อ้าเหรอ
นะฮะ
ยังไงคะ
ก็ปกติทั่วไปโน้ตบุ๊กก็จะวางด้านข้างด้านข้างแบบนี้ด้านข้างแบบนี้นะฮะ
ด้านข้าง อยู่แล้วเออก็จะเป็นอารมณ์แบบด้านข้างของเจ้าตัวนี้แตกต่างยังไงคะ
ด้านข้างแบบนี้ มันก็จะมาอยู่ด้านหลังนะฮะ
เฮ้ย
นี่มาอยู่ด้านหลังแบบนี้โอ้ลายนิ้วมือเพียบเลยนะฮะ
อันนี้มันก็ไม่เกะกะเนอะ อ่า <laughs> อันนี้คือตรวจสอบได้เลยนะ
โอ้แต่ทำความสะอาดง่ายทำความสะอาดง่าย
<laughs> เออ
ฉีดสเปรย์นิดนึงแล้วก็เช็ดได้เลยนะครับ
ใช่ปกติก็คือเช็ดโน้ตบุ๊กเช็ดอะไรบ่อยกันอยู่แล้วแหละอ่ะมี port ของอะไรบ้างคะ
ก็มีพอดแคสต์นะครับไปฟังอะไรกันได้เลย
<laughs> ไม่ใช่
นะฮะ
ไม่ใช่อันนั้นคนละอันกัน
อ๋อ นะฮะมองไม่เห็นนะตัวนี้เป็นมองอีกที
เออ
อ๋อเป็น Type C Type C
เออเป็นไทซี
ก็สามารถต่อจอได้โอนถ่ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วว่องไวนะครับ สังเกตง่ายๆ
นี่
โลโก้ของ Type C เนี่ยจะมี Double S อยู่ด้านบน
อืม
และมีเลข 10 อยู่ด้วย มีตัว D ใหญ่ๆ 1 ตัวนั่นหมายถึงว่าส่งถ่ายข้อมูลได้แล้วก็ต่อจอได้
อ่า ไป
ถัดไปเป็น RJ
อ่า
Connect นั่นคือ RJ Cola ไม่ใช่ RJ สาย
คืออะไรวะ
RJ นะครับ ก็คือเอาไว้ใส่แลน
ใส่แลน
ใส่แลนนะครับถัดมานะครับเป็น HDMI นะครับก็ต่อจอนะครับ ตัวนี้สามารถต่อจอได้ 4K เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถัดมาให้ถ่ายว่าสายอะไรนี่ให้ร้อยพอร์ตอะไร
ไหนไหนขอดูหน่อยใกล้ๆ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
มันคือสายอะแดปเตอร์นะฮะมันคืออะแดปเตอร์แบบบล็อก
อ๋อเหรอ
B นะฮะ มันคืออะแดปเตอร์ที่มุ่งเน้นเรื่องของจ่ายกระแสไฟ
อ๋อ
เพราะตัวนี้จ่ายกระแสไฟได้แบบเสถียรมากๆนะครับ ก็เลยใช้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ
หลายๆคนเห็นสเปคแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าราคาล่ะคะ
ราคาตอนนี้นะครับ 69,000
60,000อ่ะ60,000ไปปลายๆแต่ก็ถือว่าคุ้มนะกับสเปคประมาณนี้
69,000 ครับ คุณได้ CPU Gen 10 i7 นะครับ
อืม
เป็น 10870H นะครับ
ใช
แล้วได้เป็น
่
GeForce RTX 3060 นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก GeForce RTX
ค่ะ
โอ้ยังมีเรื่องของ Per Key RGB อีกที่คุณจะได้ ระบบระบายความร้อนแบบ Cooler Boost 5 แล้วที่พิเศษตัวนี้พอร์ต
การเชื่อมต่อที่แตกต่างแล้วก็มีแบบพอร์ตที่หลายๆโน้ตบุ๊กหลายตัวไม่มีด้วย
อีกนิดนึงอยากเสริมเห็นโลโก้ตรงนี้ไหมเห็นโลโก้ตรงนี้ไหม
อันนี้คือ
มันคือโลโก้ Hi-Res Audio มันเป็นคุณภาพเสียงที่เป็น certificate จากพวกสตูดิโอดังๆ ที่เขาทำเพลงทำมิติเสียงต่างๆ ตัวนี้เราใช้ DAC หรือว่าตัว chipset เรื่องของการประมวลผลเสียงเนี่ยเป็นแบบ Hi-Res Audio
ก็แสดงว่ามันก็จะแยกเสียงได้ดีเวลาเราเล่นเกม
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
เนอะสุดยอด
นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ในราคา 69,000
ทุกคนถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต้องบอกก่อนว่าคือมีจำนวนจำกัด
ถูกต้องขายดีมากๆครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็คือสามารถไปที่ IT City แล้วก็ Ace Gamer ทุกสาขาเลย
เดินเข้าไปเลย ครับ
ก็คือว่าเดินเข้าไปแล้วก็ไปถามได้เลยว่า
ครับ
อยากได้ GP76 Leopard นะคะ
76
ลองได้ด้วย
MSI ก็ได้ MSI GP76
ใช่นะคะ เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่ IT City แล้วก็ Ace Gamer ทุกสาขา
สำหรับชาวเกมเมอร์นะครับ แนะนำไม่อยากให้พลาดกับรุ่นนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นรุ่นที่ราคากำลังสวยเลย แล้วก็ประสิทธิภาพกับฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่คุณจะได้ไปเรียกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะคะ ก็คือสเปคเกินราคาเอาพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็เหมือนที่บิวบอกไปเลยนะคะ itcityonline.com ก็ได้ค่ะ หรือว่า IT City หรือว่า Ace Gamer ได้ทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่รถมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับคุณน้องบิวครับ
แล้วก็หวังว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะได้อะไรเยอะแล้วก็มากมายนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ
สาระอะไรครับ ครับผม
<laughs> สาระไม่ค่อยมีหน้าตาดีเป็นวันๆนะคะ
เชียร์
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ